เรียนว่า อี อี ซี หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Eastern Economic Corridor เนี่ยเป็น เป็นเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลนะครับในการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับแล้วโดยการปรับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจจากเดิมเนี่ยที่เน้นในอุตสาหกรรมภาคผลิตหรือว่าการใช้แรงงาน เป็นหลักเนี่ยนะครับมาสู่เรื่องของอุตสาหกรรมที่มีการใช้ความรู้หรือใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจอยู่สิบอุตสาหกรรมบวกกับอีกสองอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมข้างเคียงนะครับทีนี้ต้องเรียนว่าในทุกอุตสาหกรรมเนี่ยครับมีวิศวกรเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นจำนวนมากเลยนะครับเพราะว่าคือในส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่เน้นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ อุตสาหกรรมที่เน้นในเรื่องของการผลิตจากผลงานดีไซน์ต่างๆเหล่านั้นจนถึงการทำตลาดเนี่ยก็จะมีกระบวนการทางวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับมหาวิทยาลัยบูรพาของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยหลักใน อี อี ซี หรือที่เราเรียกว่า อี อี ซี Strategic University นะครับเราจัดการศึกษาที่หลากหลายรวมถึงการทำงานวิจัยแล้วก็บริการวิชาการที่ตอบสนองต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมเหล่านั้นในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเองก็ได้มี หลักสูตรนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของ อี อี ซี โดยตรงนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรเหล่านั้นเนี่ยให้สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรมยุคใหม่มากขึ้นเพราะฉะนั้นมาเรียนวิศวกรรมเนี่ยปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้เรียนในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับแต่เราเน้นในเรื่องของการที่ ผู้เรียนหรือว่านิสิตเนี่ยจะได้ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือได้ไปรับประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยจากการทำงานในอุตสาหกรรมโดยตรงด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่แค่กระบวนการฝึกงานธรรมดาเหมือนที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่าจะเป็นการไปเรียนรู้ในโรงงานเป็นการไปเรียนรู้ในอุตสาหกรรมจริงนะครับมีเทรนเนอร์ที่เป็นพี่ๆวิศวกรรุ่นพี่นะครับถ่ายทอดความรู้ โดยอยู่ภายใต้คำแนะนำของอาจารย์นะครับมีการทำโปรเจกต์ร่วมกับอุตสาหกรรมนะครับวิธีการนี้เนี่ยเราเรียกว่า อี อี ซี Model Type A หรือที่อาจจะเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปในมุมกว้างว่า ซี วี หรือ Cooperative Work Integrated Education นะครับเป็นวิธีการใหม่ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ จูน ผู้เรียนหรือผู้เรียนได้จูนตัวเองเนี่ยเข้ากับ การงานในอนาคตได้นะครับ ในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีศูนย์ต่างๆมากมายที่รองรับการพัฒนาของ อี อี ซี ซึ่งสำหรับน้องๆที่เข้ามาเรียนในคณะของเราก็จะได้มีส่วนร่วม ในการทำงานในการเรียนรู้ในการฝึกงานกับศูนย์ต่างๆเหล่านั้นอย่างอาทิเช่น อี อี ซี Automation Park นะครับซึ่งเน้นในเรื่องของ การพัฒนาอุตสาหกรรมปัจจุบันไปสู่อุตสาหกรรมยุคใหม่ที่เรียกว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ที่มีการนำเอาระบบอัตโนมัตินะครับมาใช้งานแล้วก็มีการดึงเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ผ่านกระบวนการอย่างเช่น Data Analytics ในการที่จะทำให้ ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเพราะฉะนั้นวงการวิศวกรรมยุคใหม่เนี่ยสนุกนะครับเป็นวงการที่ เราไม่ได้ทำงานกับเครื่องยนต์กลไกอย่างเดียวนะครับแต่เรายังคงทำงานกับข้อมูลเรายังคงต้องทำงานกับคนอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวงการวิศวกรรมยุคใหม่เนี่ยเป็นวงการที่ท้าทายมากทีเดียวครับ